สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้ป้าอ้อจะให้เชฟอ้วนต้มเล้งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือเล้งของเราไปซื้อจากโลตัสมา กะละมังนี่ร้อยหนึ่งเนาะจ้ะ ป้าอ้อยจะต้มใส่หม้อแรงดันเนาะจ้ะ เบิ่งเชฟอ้วน ไฟยังไหม้อยู่ ยังควันอยู่เชฟอ้วนเอาหม้อป้าอ้อยมาตั้ง น้ำกำลังเดือดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวน้ำเดือดเราก็จะเอาหมูลงแล้วก็จะปิดฝาไว้สักสิบนาทีเนาะจ้ะ หมูก็จะเปื่อย เล้งก็จะเปื่อยไม่ใช่หมู ป้าอ้อยใส่น้ำมาหน่อยโพดโปนี่เนาะจ้ะเนาะ ไปโลตัสไปซื้อน้ำยาสระผม แชมพูสระผมไม่ใช่น้ำยา มันก็เห็นเล้งเขาเจ้าเพิ่งเอาออกมางามๆเนาะจ้ะป้าอ้อยก็เลยซื้อมาทำต้มเล้งนี่ลูกชาย เอาไปล้างเมื่อวาน เดี๋ยวป้าอ้อยจะคัดคันนี้เนาะจ้ะ นกจอดไว้นกมันก็มาเหี่ยวใส่ ป้าอ้อยก็จะล้างไว้นะคะก็ค่อยๆล้างเพิ่นเช็ดเพิ่นจั่งซี้ล่ะ <laughs> มีแต่คนนั่น อันนั้น รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงอะเต้ <laughs> รถคันนี้ป้าอ้อยแพงแพงนะ ซื้อตั้งแต่ป้าอ้อยเฮ็ดงานอยู่ระยองเนาะจ้ะ หลายปีแล้ว แปดเก้าปีแล้วรถคันนี้รถคู่ใจ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเชฟอ้วนเอาเล้งลงหม้อเนาะค่ะเนาะ ผุดนั่งตกปลา เชฟอ้วนก็จะเอาหมูลงแล้วเนาะจ้ะ น้ำเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาเนาะค่ะ ใช้หม้อแรงดันนี่มันประหยัดเวลาเนาะจ้ะเนาะ แป๊บเดียว หมูนี่เป็นหมูตุ๋นไปเลย <laughs> มื้อนั้นป้าอ้อยเอาหมูสามชั้นมาใส่ โอ้ย กินก็บ่ได้ <laughs> เละตุ้มเปะปานโจกเนาะ อืม เดี๋ยวก็กินต้มเล้ง แล้วเชฟอ้วนก็จะปิดฝานะจ๊ะ หม้อป้าอ้อยดำเบิด เอามาใส่ เดี๋ยวสักพัก อันนี้มันก็จะเต้น ปัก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 เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันร้อนลูกลอยอันนี้มันจะเด้งขึ้นมาเนาะจ้ะ แล้วอันนี้มันก็จะเต้นปัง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  เสียงดังๆแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดว่าเราจับได้ตามเวลาที่เราต้องการแล้วเราก็ยกลงจากเตาเนาะจ้ะ ปล่อยให้อันนี้มันเย็นถ้าเย็นเองเนาะจ้ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากอันนั้นไว้เราก็มาค่อยๆเปิดตรงนี้เนาะค่ะ เราเปิดฝานี้บ่ได้เลยนะจ๊ะ มันจะระเบิดใส่หน้าเจ้าของ เราต้องปล่อยให้ฮะ
ซื้อผัก ปล่อยไว้นี่ก่อน ซื้อผักซื้อตรงนี้แล้ว
ไม่
นะ
ขึ้นไปปิดห้องได้ไหมเกียดเดินขึ้นไปกระเป๋าหนูมาด้วย เดี๋ยวป้าอ้อยจะไปซื้อถ่าน ซื้อหมักนาว ซื้อผักนะจ๊ะเนาะ ถ่านหมด ดูทำหม้อป้าอ้อยดำแล้วจะไปซื้อถ่าน เมื่อกี้นี้เอาฟืนนี้ มันก็เลยทำให้หม้อดำไม่รู้จะขัดออกไหมป้าอ้อยมัว <laughs> โอ้ยขัดออกอยู่จ้ะ เพราะมันเป็นอลูมิเนียมเอมาจากไอ้นี้เนาะจ้ะน่าจะออกอยู่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยขอโตไปตลาดก่อนนะจ๊ะ แล้วเรามาต่อกันอีก
มามาพี่
นี่เนาะจ้า นี่เนาะจ้า ของที่ป้าอ้อยไปตลาด อุ้ย โดนอะไร ไปตลาดมาเมื่อกี้เนาะจ้ะ ได้ถ่านมาสองถุงเนาะจ้า แล้วก็น้ำมะนาวขวด แล้วก็มีหอมผักชีเนาะจ้ะ นี่ได้ของแซ่บมานำ นี่จ้ะ มะม่วง เขาเรียกมะม่วงอะไรนะ มะม่วงกะล่อน นี่จ้ะ มะม่วงกะล่อน อันนี้มันร้อยกว่าบาท แล้วก็ได้แตงโมหนึ่งลูก มะนาว พริกขี้หนู แล้วก็ขนมจีนเนาะจ้ะ ป้าอ้อยจะมาตำขนมจีนกินคือมื้อนั้นเนาะจ้ะ ป้าอ้อยตำมีแต่ผู้ว่าแซ่บ มื้อนะ ตำกินกันเนาะจ้ะ แซ่บหลาย แป๊บเดียวเบิดเลย เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะตำกินใหม่นะจ้ะ มะม่วงจุกนี้จักบาท แพงๆเนาะจ้ะ มะม่วงอันนี้ อันนี้แปดสิบหรอ อืม อืม เดี๋ยวป้าอ้อยจะไปเฮ็ด อ่า เฮ็ดแจ่วมาให้เชฟอ้วนกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะไปล้างแล้วก็ ล้างน้ำ อ่า เขาเรียกอะไรอะ เรียกน้ำ ล้างน้ำคั้นมันออกก่อนนะจ๊ะ น้ำหยามมะม่วงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะเฮ็ดน้ำปลาหวานให้เชฟอ้วน กินเนาะจ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งต้มเฮา ไปซื้อถ่านมาใส่ <laughs> ยังบ่ทันได้เดือดเลย ป้าอ้อยเฮ็ดน้ำปลาหวานให้เชฟอ้วน เดี๋ยวเชฟอ้วนจะกินให้เบิ่งแล้วจ้ะ อ่ะ อ่ะ อร่อยไหม <laughs> ป้าอ้อยขึ้นมาข้างบนเนาะจ้ะ มาเฮ็ดน้ำปลาหวานให้เชฟอ้วน แต่ว่ายังบ่ทันได้ลงไปหม้อกำลังเดือดเนาะจ้ะ ได้ยินบ่คะ เสียงขาตุ๊กตา เขาเรียกตัวตุ๊กตาใช่ไหม อืม ถ้าป้าอ้อยเว้าบ่ผิดเนาะ มันกำลังสั่น จับเวลาหรือยัง จับเวลาเอาสิบนาทีเนาะจ้ะ เราก็เอาสิบนาทีแล้วก็ปล่อยให้มันในนี่เอง ปล่อยให้มันเย็นเอง ไม่ต้องรีบเปิด มันจะได้เปื่อยยันกระดูกเลย จะได้อร่อย เย็นนี้อาหารแลงของเฮาก็คือต้มเล้งเนาะจ้ะเนาะ ไปซื้อเพิ่นอยู่ข้างนอกชิ้นหนึ่งก็ห้าสิบบาท ก็ชิ้นใหญ่ส่ำที่ป้าอ้อยยังบ่ทันได้สับครึ่งแล้วเนาะจ้ะ ห้าสิบบาท เฮาซื้อมาต้มกินเองดีกว่า หม้อแรงดันเราก็มีต้มแป๊บเดียว เรียบอ้วน ชอบชอบตกปลาต้มเล้งของเรา สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอจบคลิปกันไปก่อนเนาะจ๊ะเนาะ ถ้าเบิ่งตอนหน้าตาการปรุงต้มเล้งของเชฟอ้วนเนาะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะถ่ายให้เบิ่งแต่อาจจะสั้นๆเนาะจ๊ะเนาะ คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนหน่อยด้วยจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ